สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับ วันนี้ผมได้ใช้งาน Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ มาครบ สอง สัปดาห์เรียบร้อยแล้ว เราจะเอามาเล่ากันว่า เอ้ย เครื่องเนี้ยหลังจากการใช้งานนั้นมันเป็นอย่างไรกันบ้าง ในการใช้งานจริงๆ หลังจากผ่านไป สอง สัปดาห์ดีไหม หรืออย่างไรมีอะไรที่ชอบ มีอะไรที่ไม่ชอบบ้างสำหรับตัวสมาร์ทโฟนเรือธงขนาดมินิของทาง Sony นะครับ เอ้า เรามาเริ่มกันเลยเนาะ พวกสเปคโดยละเอียดนั้นผมก็เอาไปเล่าในคลิปก่อนหน้านั้นหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่าสเปคคร่าวๆสำหรับใครที่ขี้เกียจไปดูกันนะครับว่าสเปคเครื่องนี้เป็นอย่างไร จอเครื่องนี้เป็นสมาร์ทโฟน หกจุดหนึ่ง นิ้ว panel เป็น โอ แอล อี ดี Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซล สี่ร้อยห้าสิบห้า พี พี ไอ สัดส่วนของหน้าจอนั้นเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า Touch Sampling นั้น สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอนี้ หนึ่งพัน ล้านสี เอช ดี อาร์ เท็น บี ที สองศูนย์สองศูนย์ กระจกเป็น Gorilla Glass Victus สอง ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดแปด เอฟ หนึ่งจุดเก้า กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหกสาม เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มีกล้องเซลฟี่ สิบสอง ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม เอฟ สองจุดศูนย์ มีลำโพงคู่ มีช่อง สามจุดห้า ให้ ชิป Snapdragon แปด Gen สอง แรมให้มา แปด รอมให้มา สองร้อยห้าสิบหก ใส่ เอส ดี card ได้ หนึ่ง เทราไบต์ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สามสิบ วัตต์ แล้วก็รองรับชาร์จไร้สาย รองรับ ห้าจี Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี Type C สามจุดสอง และการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบแปด นะครับสำหรับสเปคเครื่องแบบคร่าวๆของตัวนี้เนาะมาเรามาเล่ากันว่าหลังจากที่ใช้มาสองสัปดาห์แล้วมีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยที่ต้องขอชมนะครับก็คือตัวเครื่องเป็นรอยนิ้วมือยากมาก คือเนี่ย เฮ้ยถ้าปกติต้องเปรอะเปื้อนแล้วนะเวลาเราใช้งานเนี่ยเปรอะเปื้อนใช้งานแบบมือมันมาอะไรมาก็จะมีรอยมือใช่ปะอันนี้แทบไม่เห็นถ้าเราไม่ส่องไฟดีๆนะครับแทบไม่เห็นเลยสำหรับตัวลายนิ้วมือที่จะเปื้อนบริเวณด้านหลังเครื่องด้านข้างเครื่องเนี่ยแต่ส่วนหน้าจอนี้ เปื้อนเป็นปกติครับสมาร์ทโฟนไหนๆก็เจอสำหรับหน้าจอด้านหน้านะจะเปื้อนลายนิ้วมือเป็นปกติอยู่แล้วเนาะต่อมามาที่หน้าจอกันบ้างหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยการใช้งานเนี่ยลื่นไหลเนียนตามากๆไม่มีอาการสะดุดให้เห็นเลยจอนี้ถือว่าทำมาได้สวย อีกอย่างทั้งหน้าจอยังมีฟีเจอร์แบ่งหน้าจอเป็นแบบ multi window หรือแบ่งหน้าจอเป็นแบบสองจอก็ได้เนาะแต่หน้าจอมีโหมดมาตรฐานให้ก็จะสีสันสดใสหน่อยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็โหมดผู้สร้างนี่สีก็จะตรงนะครับเพราะว่าจะใช้ในขอบเขตสี บี ที สองศูนย์สองศูนย์ แล้วก็รองรับจอแบบ สิบ บิตเนาะจอ หนึ่งพัน ล้านสีทำให้สีในโหมดผู้สร้างนั้นหน้าจอนั้นสีจะมีความเที่ยงตรงมากๆมันอาจจะดูสีไม่สดใสดูแล้วดูไม่สดใสแต่ว่ามันจะให้ความเที่ยงตรงของหน้าจอที่ดียิ่งขึ้นและตลอดการใช้งานเนี่ยจอปรับความสว่างได้ถือว่าเนียนนะไอ้ความปรับความสว่างออโต้เนี่ยเวลามันวึบขึ้นวึบลงเนี่ยค่อยๆ soft ค่อยๆเร่ง เออ มันจะไม่ปึ๊บพับปึ๊บพับ มันไม่อย่างนั้น มันไม่อย่างนั้น แต่อันนี้ถือว่าซอฟต์แวร์ทำมาได้ดีในการปรับความสว่างหน้าจอแต่เวลาเจอสภาพแสงที่สว่างๆมากๆเนี่ย ก็ปรับเร่งขึ้นแบบเนียนๆค่อยๆขึ้น แต่ถ้าเรามาปรับเองก็ปรับได้เนียนเช่นเดียวกันนะ ปรับได้ละเอียดด้วยเวลาปรับเองอ่ะ เออ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ผมชอบเลยนะครับ แล้วการเอาออกไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ย ผมว่าความสว่างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มันไม่ต้องถึงกับต้องเพ่งดูจอ ยังถือว่ายังมองเห็นจอในแบบที่ไม่ต้องเพ่ง แต่ก็ไม่ได้สู้แสงมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ถือว่ายังเห็นครับไม่ได้มืดไปเลย ไม่ได้แบบต้องเอามือมาอังหน้าจออย่างเงี้ยเพื่อดูใช้งานทั่วไปเห็น แต่ว่ามันจะหน้าจอเนี่ยจะมีการสะท้อนพวกวัตถุรอบๆ ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเนาะเวลาใช้งานกลางแจ้ง ส่วน Always on Display อ่ะตอนแรกมันไม่มีมาให้ มันจะมีให้แค่ตอนที่เราเสียบชาร์จเท่านั้น แล้วก็จะขึ้นเป็นนาฬิกามาให้เนาะแต่ก่อนที่จะคืนเครื่องเนี่ย อันนี้ก็คือสัปดาห์ที่ สอง ก่อนจะคืนเครื่อง มันมีอัปเดตซอฟต์แวร์มา ผมเลยอัปเดต แล้วผมก็ดูว่า เอ้ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สรุปคือมันมี Always on Display แบบไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จแล้วอะมีให้แล้วนะครับ จะมีให้เลือกแบบแค่เป็นรูปแบบนาฬิกาอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับตัว Always on Display ขณะที่ใช้งานเนี่ยจะมีแค่รูปแบบนาฬิกา แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือยกเพื่อปลุก ตอนแรกไม่มีนะ ผมหาไม่เจอ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีอยู่แล้วหรือว่าไม่มี แต่หลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์ผมไปดูการตั้งค่าอะไรต่างๆ มันมีขึ้นมานะครับ ยกเพื่อปลุกอะตอนแรกไม่มี ผมกะจะเอามาด่าแล้วตอนแรกอะแต่อันนี้มีแล้วเรียบร้อยเนาะนี่จอดับอยู่ ยกขึ้นยกขึ้น อ่ะ เนี่ย ติดแล้ว ตอนแรกผมกะแบบว่าเฮ้ยมันอยู่ในข้อที่ไม่ชอบเพราะว่าผมหาไม่เจอเลยยกขึ้นเพื่อปลุกกับตัว Always on Display ที่ไม่มีเนาะตอนแรก แต่ตอนนี้มีแล้วนะ หลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมามาที่แบตเตอรี่กันบ้าง แบตเตอรี่ใช้งานเป็นอย่างไร ผมบอกว่าโคตรอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ให้มาโคตรอึดเนาะผมเอาไปถ่ายวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรม สี่ ประมาณ สี่สิบเอ็ด นาที แบตลดไปแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น และเครื่องไม่ค่อยร้อนด้วย สุดยอดปะแล้วเอาไปเล่นเกมแบบหนักๆเลยอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งลดไปประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ อึดไหม ผมว่าอึดนะ ชั่วโมงหนึ่งลดไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ และแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยให้มาดีมากๆ cell cycle แบตเตอรี่ผมว่าถือว่าทำได้ดีนะ และใช้งานทั่วไปอ่ะ ผมว่า สอง วันเหลือๆเผลอๆถึงวันที่ สาม ด้วย โดยไม่ต้องชาร์จ เออ ดีมาก แต่ก็ยังว่าแหละมันเป็นเครื่องใหม่ต้องรอดูสักพักแหละ ก็แบตเสื่อมตามกาลเวลาเนาะเป็นปกติของการใช้งานสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ ถ้าคุณไม่ได้มี พี ดี Charge แต่คุณมีอะแดปเตอร์อะไรก็ไม่รู้ เอามาใช้งานที่ไม่ได้รองรับ พี ดี Charge โคตรช้า ชาร์จช้ามาก ชาร์จทั้งวันก็ไม่เต็ม ฉะนั้นถ้าให้ดีอ่ะ ไอ้นี่ไม่มีอะแดปเตอร์แถมให้ ไม่มีสายแถมให้ คุณต้องมี พี ดี Charge คุณถึงจะรองรับการชาร์จไวของมันได้ แต่พอใช้ พี ดี Charge ปุ๊บ แบตเตอรี่ชาร์จถือว่าค่อนข้างไวนะ ชาร์จแค่แป๊บเดียวก็เต็มแล้วได้แบบพร้อมที่จะเอาไปใช้งานแล้ว ถ้าคุณไม่ได้ใช้ พี ดี Charge ช้ามากๆ ไม่ทันใจเลย เอาไว้ให้คิดเนาะว่าอะแดปเตอร์ สิบ วัตต์อะไรเงี้ยมันก็ชาร์จน่าจะเข้าประมาณ ห้า วัตต์ สิบ วัตต์แหละ ที่ไม่ พี ดี ชาร์จก็ถือว่าชาร์จช้ามากๆ แล้วก็การใช้งานโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆระดับนี้ มือถือสมาร์ทโฟนระดับนี้ผมถือว่า ไม่มีอะไรต้องตินะ ใช่ไหมไม่มีอะไรต้องกังวลก็คือใช้งานได้โคตรลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นการเล่น Facebook ไอ จี TikTok YouTube ลื่นไหลไม่มีปัญหาอะไรแหละแต่ว่าด้วยสัดส่วนหน้าจอที่มันมีความยาวอ่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เวลาคุณดูเนื้อหา มันจะแสดงเนื้อหาได้ครบถ้วนมากเผลอๆคุณอาจจะเห็นเนื้อหาถัดไปด้วยเวลาคุณเลื่อนไถเฟซไถ ไอ จี อ่ะเห็นเนื้อหาถัดไปเลย เพราะว่ามันแสดงข้อมูลได้ครบมากว่าจอมันยาวไง ก็เห็นข้อมูลได้เยอะกว่า ส่วนการดู YouTube หรือวิดีโออื่นๆเนี่ย ผมว่าการดูแบบเต็มจอเนี่ย หน้าจอด้านข้างเหลือพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะเนื่องจากสัดส่วนจอมันยาวเนาะทำให้เหลือเนื้อที่ว่างค่อนข้างเยอะทำให้น่าเสียดายตรงนี้ใช้งานพื้นที่ได้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่เมื่อเรากดขยายหน้าจอแล้ววิดีโอมันเป็นสัดส่วนแบบไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า คุณเสียเนื้อหาข้างบนไปเยอะมากนะ ข้างบนของวิดีโอ คุณบอกว่าซูมดูก็ได้นี่ แบบขยายให้เต็มหน้าจอก็ใช้พื้นที่คุ้มแล้ว แต่มันเสียรายละเอียดของวิดีโอที่เขาตั้งใจถ่ายมาให้ดูแค่นั้นแหละครับเนาะสำหรับการใช้งานดูวิดีโอผมว่ามันเหลือพื้นที่ว่างเยอะไปหน่อยตามสัดส่วนของหน้าจอก็เขาออกแบบมาอย่างนี้เลยกลายเป็นอย่างนี้ก็เหมือน iPad แหละครับ จออย่างใหญ่เลย แต่เวลาดูหนังดูอะไรใช้หน้าจอไม่คุ้มเหลือพื้นที่ว่างใช่ไหมครับ ใครใช้ iPad ก็รู้ดี ใครใช้ Sony ก็รู้ดีในข้อนี้เนาะแต่ว่าการใช้งานหน้าจอเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบบางแอปที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้เปิดการหมุนหน้าจออัตโนมัติเลยนะ แต่เวลาเอียงหน้าจอมันก็มาเต็มจอให้ หรือกดเอียงเองก็ได้ก็เต็มจอให้ใช่ไหมแต่พอเราเอาเครื่องตั้งขึ้นเนาะสมมติว่า นอนดูอย่างนี้ใช่ปะแล้วแต่ตะแคงข้างดูอะ มันหมุนเอง เดี๋ยวมีคลิปตัวอย่างให้ดู หรือตะแคงเอาหัวลง มันก็กลับมาเป็นจอแนวตั้ง คือการเสพคอนเทนต์ของแอปที่อยู่ในตัวอย่างเนี่ยผมไม่ชอบ น่าหงุดหงิด อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวแอปที่ไม่ support กับตัวเครื่อง หรือตัวเครื่องที่ไม่ support กับแอป ก็ความหมายเดียวกันแหละใช่ไหมครับ ต้องรอการอัปเดตออกมา เพราะว่าสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นที่ผมใช้ก็ไม่เป็น iPad ที่ใช้ดูอยู่ก็ไม่เป็น ฉะนั้นน่าจะมีปัญหากับตัวทาง Sony และตัวแอปที่อาจจะไม่รู้จักกัน หรือตัวแอปอาจจะคิดว่าเล่นวิดีโอมันควรจะเป็นแบบนั้น บางทีเรานอนดูอย่างเงี้ย เราอยากตะแคงข้างดู มันตั้งก็หงุดหงิดใช่ไหม คุณจะนอนตะแคงข้างแล้วก็เอียงเครื่องดูอย่างเงี้ย โอ้มันก็ลำบากเนาะ อันนี้คือสิ่งที่คิดว่ามันยังไม่ work เท่าไหร่ ต่อมาลำโพง เสียงถือว่าดีมากๆ สมกับความที่เป็น Sony มีมิติเสียงฟังแล้วลื่นหู แต่เวลาเราเปิดเสียงดังๆเนี่ย เปิดเสียงแบบสุดเลยนะ เสียงมีอาการแตกนะครับ และไอ้บางแอปอะเวลาเช่นเล่นเกมเพราะส่วนมากก็จะอยู่ในเล่นเกมนั่นแหละ เสียงมันไม่ดังเท่าที่ควร แม้จะปรับเกือบสุดแล้ว เสียงก็ยังไม่ดัง ถือว่าเป็นจุดสังเกตละกัน แต่เรื่องความดังของเสียงทั้งลำโพงซ้ายลำโพงขวาเนี่ย ถือว่าให้ความดังมาเท่ากัน เออ ถ้าบางสมาร์ทโฟนบอกลำโพงสเตอริโอ คู่ แต่ลำโพงที่อยู่ข้างบนเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างที่จะเบากว่าทำให้เสียงสเตอริโอก็จริง แต่เหมือนหูเราดับไปข้างหนึ่งอ่ะหูอื้อบอกว่าอะไรเงี้ยเสียงมันเบา แต่อันนี้ถือว่าทำมาได้ดีลำโพงทั้ง สอง ตัวนั้นเปล่งเสียงมาที่เท่ากันนะครับ และการสั่นแบบ dynamic ของตามแอปต่างๆที่ Sony ให้มาเนี่ยจะให้ดูนะการสั่น dynamic อ่ะก็คือมันจะสั่นตัวเครื่องมันจะสั่นตามเสียงที่เราเล่น โดยเฉพาะเสียงหนักๆก็จะสั่นตึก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 เอาจริงนะมันก็แอบรำคาญใช่ไหมแต่ถ้าเอาไว้ใช้พวกเล่นกงเล่นเกมก็อาจจะชอบ แต่ถ้าดูหนังดูอะไร แล้วมันสั่นที่มืออยู่ตลอดเวลาเวลาเสียงมันเล่นอ่ะตึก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 มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะมันบางทีมันก็รู้สึกหงุดหงิดเนาะเวลาเราจับเครื่องอยู่ตลอด อย่างเช่นผมจะเปิดเพลงนะ ตอนแรกก็ยังไม่ขึ้นหรอกครับ ลองเล่นเสียงก่อน เนี่ยก็จะมีการสั่นแบบ dynamic ของ Spotify ถ้าเป็น YouTube มันก็จะบอกว่าการสั่นแบบ dynamic ของ YouTube เนาะแล้วแต่แอป มันมีปรับได้สามระดับ ถ้าปรับสุด เนี่ยก็จะสั่น มันสั่นแบบตึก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 ตามจังหวะเสียงอะแล้วไม่รู้เลยนะว่าสั่งสั่นของทำนองอะไรอ่ะนี่แค่ดนตรีเฉยๆอ่ะมันเลยรู้สึกว่าหงุดหงิดถ้าเอาแบบระดับต่ำสุดล่ะอ่าถ้าต่ำสุดก็ยังไม่ค่อยมีผลอะไรเนาะแต่ถ้ามากสุดก็อย่างนั้นแหละต้องเสียงแบบแรงๆหน่อยปะเพลงแบบแรงๆแบบอันนี้ตามจังหวะเลยอ่าตามจังหวะเพลงอันเนี้ยแต่บางเพลงมันอาจจะดูงงๆหน่อยเนาะก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าชอบก็ใช้ไม่ชอบก็ปิดโดยสำหรับผมผมไม่ชอบครับสำหรับตัวการสั่นแบบ dynamic มันรู้สึกไม่โอเค <laughs> ผมจะชอบมอเตอร์สั่นแบบ linear ของตัวเนี้ยแต่การสั่นแบบ dynamic ผมไม่ชอบ แต่ผมชอบ feeling การสั่นของมันนะ แต่ผมไม่ชอบการสั่นแบบ dynamic ที่มันให้มา เท่านั้นเองครับ ต่อมามาที่เรื่องกล้องกันบ้าง กล้องของตัวนี้นะตอนกลางวันน่ะ หลังจากที่ถ่ายออกมาแล้ว เฮ้ย สีมันสมจริงมาก สีแบบเหมือนที่ตาเราเห็นอะแล้วก็เวลาถ่ายย้อนแสงอะการทำ เอช ดี อาร์ ดีมากๆ แล้วจะมีภาพเปรียบเทียบด้วยนะสำหรับตัวสมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่ก็ Huawei พี สี่สิบ Pro อายุอานามก็นานแล้วแหละ สามสี่ ปีแล้ว ก็เอามาเทียบให้ดูเนาะจะได้เห็นภาพชัดๆว่ามันเป็นอย่างไร ภาพแรกนะครับเป็นภาพถ่ายข้างบนสะพานข้ามถนนนะครับของ Sony ภาพที่ได้คือสมจริงดั่งตาเรามองเองเลย ส่วน พี สี่สิบ สีจะออกอมฟ้าๆเพราะมันเร่งสีของท้องฟ้าขึ้นมาทำให้ภาพนั้นฟ้าไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็คือภาพของ Sony อ่ะถนนก็คือเป็นถนนอ่ะสีที่เราเห็นจริงๆอ่ะส่วนของ Huawei สีมันจะอมฟ้าหน่อย มาที่ภาพที่สองกันเลย ภาพวัด Huawei นั้นก็จะติดฟ้าๆอยู่ส่วนทาง Sony เหมือนเดิมครับ สมจริงสุดๆไม่โอ้โหโซนี่อ่ะถ่ายภาพออกมา บางคนอาจจะบอกว่ามันภาพมันไม่สวย เพราะมันไม่ค่อยได้ปรับแต่งไงเวลาถ่ายออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นเลยอ่ะ ภาพ preview เป็นยังไง ตอนถ่ายก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าใช้สมาร์ทโฟนแบรนด์จีนอื่น ท่านผู้ชมก็คงจะเคยเห็นเนาะ แล้วเรากดถ่ายปุ๊บ เวลาเรากดดูรูป ดูสักพักอยู่ดีสีก็เปลี่ยนวูอ่ามันมีการใช้ เอ ไอ ในการที่จะประมวลภาพ ให้ภาพมันออกมาดูสวย ดูจบหลังกล้อง แต่ Sony ภาพนั้นจะดูสมจริง เอาไปแต่งต่อ แต่ว่าพวกแบรนด์จีนก็มีไฟล์ RAW ให้ไง ถ่ายมาก็เอาไปค่อยไปแต่งต่อก็ได้ ไม่เป็นไรถ้าถ้าไม่ได้อยากจบหลังกล้องภายในเครื่อง แค่นั้นเองเนาะมาที่ภาพที่ สาม กันบ้าง อันนี้เป็นคูณห้านะครับ หัวเว่ยได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่ามีเลนส์แบบคูณห้ามาให้ ฉะนั้นภาพจะมีความคมกว่า คมกว่าของทาง Sony นะ เพราะ Sony ซูมแบบบอกว่าไม่เสียความละเอียดคูณสอง ฉะนั้นภาพต่อไปจะเป็นภาพคูณสองนะครับ Sony บอกว่าคูณสองนี้จะไม่เสียรายละเอียดนะ ก็ต้องมาดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไร เป็นอย่างที่ Sony บอกหรือเปล่า ซึ่งภาพเนี้ยเรื่องสีของทาง Sony สวยกว่า แต่ความคมไม่สู้ทั้งๆที่เว่ยไม่ได้มีเลนส์ tele คูณสองให้นะ Sony ก็ไม่มีใช้เลนส์หลักเหมือนกัน แต่ว่าเลนส์ของทางหัวเว่ยถ่ายออกมาเก็บรายละเอียดได้คมกว่าในตัวคูณสองนะครับ คูณห้าคูณสองหัวเว่ยคมกว่า แต่เรื่องสี Sony ผมว่าสวยกว่า มาภาพต่อมากันเลย เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ Sony นั่นจะให้มุมกว้างกว่าสีสวยสมจริงกว่า แต่เรื่องความคมก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ ยังสู้ทางหัวเว่ยไม่ได้ เรามาภาพที่ หก ภาพแมวนั้นสีสมจริง คมและการเบลอหลัง Sony ทำได้ดีกว่าทางหัวเว่ยทุกประการเลยนะตัวนี้ ภาพต่อมากันเลย เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ โดยรวม Sony ทำได้ดีกว่าเว่ยจะติดฟ้าทำให้ต้นไม้อีกฝั่งนั้น หรือว่าต้นไม้หรือว่าใบไม้ที่อยู่ข้างบนภาพอ่ะมันจะมีการอมฟ้าขึ้นมาเนาะแล้วมันจะดูฟุ้งๆ ดูภาพไม่ชัด ดูภาพไม่สวย และสะพานนั้นก็จะดูแอบฟุ้งๆนิดนึงทำให้รู้สึกว่าตรงนี้ Sony ทำได้เคลียร์กว่าทำได้ดีกว่านั่นเอง ภาพต่อมากันเลยเป็นเลนคูณสองนะครับ ก็คือเป็นเลนหลักก็แหละแต่คูณสอง สังเกตที่นายแบบบนสะพานเนาะเป็นนายแบบอ่าเดินผ่านครับนายแบบเดินผ่านหัวหัวเว่ยนั้นน่าจะติดเทาเนาะในฝั่งเว่ยอ่ะเออทำให้รายละเอียดนั้นหายไปเลยของหน้านายแบบเรา ส่วนทาง Sony นั้นสมจริงตามที่ตาเห็นเหมือนเดิมครับ ฉะนั้นใครชอบแบบสายกล้อง Sony อ่ะ สีสวยสมจริงอ่ะ สีแบบตาเห็นอ่ะ ผมว่า Sony โคตรตอบโจทย์ มามานี่ที่ภาพต่อไปกันเลย อันนี้หัวเว่ยจะดู soft ๆก่อนนะครับ ส่วน Sony ดูมีความเป็น สีเข้มๆเนาะ แต่การเบลอหลังทำได้ดีทั้งคู่ ด้านหน้าก็มีการเบลอเล็กๆน้อยๆก็ตามเลนนะครับ ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ในตัวนี้ ภาพต่อมากันเว่ยทำได้ดีกว่านะครับ เพราะให้ texture ออกมาได้ดีกว่า ก็คือการดึงสีดึงเงาดึงอะไรออกมาทำได้ดีกว่าทาง Sony นะครับ แต่ว่าการที่ดึงมันเนี่ย มันเหมือนแบบว่าเว่ยจะเน้นวิวมากกว่าเนาะ เน้นวิว เน้นวัตถุ แต่เวลาเอาไปถ่ายคนเนี่ยมันจะไม่สวย เพราะว่ามันจะดึงดึงเงาดึงหน้าดึงอะไรออกมาทำให้หน้าเราแบบแบบโอ้โหเหมือนโดนขุดอะของทางหัวเว่ยส่วนทาง Sony ก็จะมีความเป็นกลางสูงมากๆเนาะในการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นคนวิวหรืออะไรต่างๆ ภาพที่ สิบเอ็ด การถ่ายย้อนแสง Sony นั้นเก็บภาพได้ละเอียดและได้ดีกว่ามากๆ ส่วนหัวเว่ยนั้นคนน่าจะมีความซีดและหน้านี้ก็จะดูหมองๆไปเลยเนาะดูซีดนะในการถ่ายย้อนแสง ก็คือ Sony นั้นสามารถทำภาพ เอส ดี อาร์ ได้ดีกว่า ถือว่า เยี่ยมเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างขึ้นให้ดู แต่เรามาที่ภาพกลางคืนก่อน ภาพในช่วงกลางคืนนั้นโซนี่นั้นไม่เก่งในตอนกลางคืนนะครับ ในภาพนี้ดูที่โคม คือผมแบบพยายามโฟกัสแล้ว พยายามโฟกัสไปที่โคมแล้ว แต่ก็ยังสว่างแบบในภาพ แถมภาพนั้นยังมีแอบอมน้ำเงิน สังเกตตรงเสาดูสีมันจะดูเพี้ยนๆ สีมันจะออกแอบชมพูไปเลย แต่ความคมนั้นโซนี่ถือว่าทำได้ดีกว่าเนาะ ภาพต่อไปกันเลย อันนี้ภาพนี้ก็เหมือนภาพเมื่อกี้เลยครับ ไม่มีอะไรแตกต่างเนาะในการเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับภาพก็คือใช้ความเห็นเมื่อกี้ได้เลย ภาพที่ สิบสี่ ถ่ายคนหัวเว่ยถือว่าทำได้ดีกว่า การทำผิวทำอะไรทำได้ดีกว่าโซนี่แบบชัดเจนเลย การเบลอหลังโซนี่ก็จะมีการแปลกนิดหน่อยตรงบริเวณผมด้านหน้า ที่มันจะเบลอไปด้วยนิดนึง ทั้งที่เราอยู่ห่าง แต่การเบลอหลังนั้นโซนี่ทำได้นวลกว่า เบลอได้สวยกว่า ถ้าเอาความสวยแบบเบลอหลังอะไรเงี้ยผมว่าโซนี่ทำได้สวยกว่านะครับ แต่หัวเว่ยนั้นจะมีความเป็นแบบดูเข้มๆ แล้วก็แบบวิวจะเน้นเก็บวิวด้วย จะเน้นเก็บโทนสีผิวเราด้วย แต่โซนี่นั้นก็อาจจะมีความซีดนิดนึง ทั้งที่หน้าก็ไม่ได้ซีดขนาดนั้น แล้วก็พวกโคมไฟต่างๆก็จะสว่าง แบบ แปลกๆเนาะ ทั้งๆที่ตาเราเห็นก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้นอะและการ bokeh ของโซนี่อ่ะจะเบลอได้เนียนและนวลมากๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ทั้งสองภาพนี้ผมว่ามันก็สวยคนละแบบ สวยทั้งคู่แต่สวยคนละแบบมาครับต่อมาเลยครับ ตรงต้นคริสต์มาสถ้ามีแสงอ่ะ ถ้ามีแสงเยอะขึ้นมาโซนี่ถือว่าทำได้ดีขึ้นมาเลย ภาพดูสวยขึ้นมาเลย แต่ว่าความละเอียดนั้นยังสู้ทางหัวเว่ยไม่ได้ ถ้าคุณผู้หญิงอาจจะชอบกล้องทางโซนี่มากกว่าก็ได้ เพราะว่ามันไม่คมจนเกินไป มันไม่ขุดหน้าเราจนเกินไป แสงมันจะออกดูนวลๆ การเบลอนั้นจะดู soft ๆของทางโซนี่เนาะทำให้มันดูสวยกว่า ส่วนทางหัวเว่ยนั้นจะติดเหลืองไปทางส้มๆ แล้วก็จะมีความแบบเบลอคมๆหน่อย แต่ทางหัวเว่ยจะมีลูกเล่นไง การเบลอแบบอื่น ถ้าเอาเบลอแบบปกติเลยอะผมว่าโซนี่เบลอได้นวลกว่า เบลอได้เนียนกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูไปเรื่อยๆเนาะ ทั้งภาพกลางวันกลางคืน ultra wide bokeh เซลฟี่ เดี๋ยวเราเอาให้ดูไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ต่อมาไปที่งานวิดีโอกันเลย Sony รายละเอียดของวิดีโอนั้นทำได้ดีมากๆ ในตอนกลางคืนก็ไม่เกิด noise ด้วย เวลาถ่ายไม่เกิด noise เวลาถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ขนาดถ่ายวิดีโอเนาะ ความละเอียดยังได้อยู่ แต่ถ้าเทียบกับหัวเว่ยจะมีการเกิด noise ขึ้นมาในเวลาถ่ายกลางคืนทำให้วิดีโอนั้นเสียรายละเอียดไปนะครับ ส่วนการกันสั่นนั้น Sony ยังทำได้ไม่ค่อยดีเนาะ ถ้าเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมพอเข้าใจได้ แต่นี่ถ่ายแค่ สามสิบ เฟรม ยังมีอาการสั่นที่เป็นวุ้นเป็นคลื่นอยู่ในตอนกลางคืน ถ้าเอามาเน้นใช้งานวิดีโอ Sony ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์นะ ถ้าเน้น Vlog เดินถ่ายอะไรเงี้ย Sony ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าตั้งกล้องถ่ายนิ่งๆเฉยๆอ่ะแบบเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ผมถือว่าทำได้ดีสำหรับตัว Sony แล้วก็ถ้าถามว่ากันสั่นไม่ดีใช้ gimbal ช่วยไหม ผมลองใช้ gimbal ไปถ่ายแล้ว สรุปคือก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลย ภาพยังคงเป็นวุ้นเป็นคลื่นอยู่เวลาเราเดินก็จะวุบวับวุบวับวุบวับให้เห็น แต่เรื่องการโฟกัสเนี่ยโฟกัสในโหมดวิดีโอไวมากๆ เอามือไปบังปุ๊บ เอามือออกปั๊บ บังปุ๊บออกปั๊บโฟกัสเร็วสุดๆ อันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็ไปชมตัวอย่างวิดีโอกันเลยเนาะ นี่คือ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ซูมได้ถึง สามจุดห้า เท่า แต่ไม่สามารถใช้เลนส์ ultra wide ได้นะ เวลาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม รู้สึกว่ากันสั่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า เดินดู หนึ่ง สองนะ ก็ นี่จะเป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม อ่ะ โฟกัสได้เร็วเหมือนเดิม บางสถานการณ์ก็โฟกัสไม่ติดนะ โอเค นี่คือวิดีโอกล้องหน้า สี่ เค หกสิบ เฟรม เดี๋ยว อันนี้ตามแสงนะครับ ตามแสงเป็นอย่างเงี้ย ย้อนแสงดู อ่ะ ย้อนแสงเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ ย้อนแสงนะ อันนี้นะ จะเป็นแบบ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะ กล้องหน้า พอย้อนแสง นี่ เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่ เห็นหน้าชัดอยู่ นี่ ถ้าตามแสงก็ปกติเลย เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่คือ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม นี่คือตามแสงครับ ย้อนแสง อืม ประมาณนี้ อ๋อ ดูเอาท่านผู้ชม ดูเอา เป็นยังไงบ้าง มันโฟกัสหน้าตลอดเวลานะ นี่จะเป็น Full เอช ดี แบบปกติ ตามแสง ย้อนแสง ลองเดินดู โอ้ อันนี้ทำได้ดีอยู่นะนะ หน้าชัดเจน ทำแสงครับ อ่า แล้ว นี่กล้องวิดีโอด้านหลัง โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แน่ ปึ๊บปึ๊บเลน ultra wide คูณหนึ่ง คูณสอง นี่ครับ มันจะค่อยๆปรับนะเนี่ย ตอนย้อนแสงก็ ประมาณนี้พอหันมานี่จะมืดแล้วค่อยๆสว่างขึ้น เนาะ การซูมเนี่ย smooth มาก แต่ถ้าลากซูมเองอ่ะจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ถ้าเรา กดเอาเองอ่ะ smooth smooth แบบกดตามที่มีให้อ่ะ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด คูณหนึ่ง คูณสอง ประมาณนี้ นี่คือกล้อง Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ทั้งสองตัว สองตัว สี่สิบ Pro แล้วก็ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ เนาะ มาลองเดินดูกัน เฮ้ย Sony จะทำให้ดีกว่านะ ถ้ามองจากภาพพรีวิวที่มันให้ดู อย่างว่าแหละ อายุเครื่องอานามต่างกันละ แต่เอามาเทียบให้เห็นนะครับ สองป้ายสองป้ายสองป้าย ป้ายป้าย ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมามาที่การเล่นเกมแน่นอนครับ ชิปเซ็ตระดับนี้ สมาร์ทโฟนระดับนี้ ราคาระดับนี้ เล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับทุกเกม แต่เราต้องมาโฟกัสที่ความร้อนของตัวเครื่องขณะเล่นเกมกันว่า เฮ้ย มันใช้เป็นยังไง ใช่ไหมระบายความร้อนได้ดีไหม ตอนนี้มี วี ซี Cooling System ให้ด้วยเนาะ หรือว่า Vapor Chamber แหละ ว่าระบายความร้อนทำได้ดีหรือเปล่า เกมแรกเลยนะครับ พับ จี ตามจริงผมลองเยอะกว่านั้นนะ แต่ผมเอาเกมที่แบบฮิตๆละกัน เกมแรก พับ จี ปรับสุดๆ ไม่มีปัญหาอะไรครับ คือบอกก่อนเลยนะว่าทุกเกมนั้นผมปรับสุดที่สุดเท่าที่ชิปเซ็ตจะให้ปรับได้ เท่าที่เกมจะให้ปรับได้แล้ว ปรับสุดไม่มีปัญหาอะไรเลย เล่นได้ลื่นๆ เล่นประมาณครึ่งชั่วโมง เครื่องไม่ร้อนครับ แล้วก็จบเกมนี้ประมาณเกือบ สี่สิบ นาทีได้ การจัดการความร้อนถือว่าทำได้โคตรดี เครื่องยังถือว่าเย็นอยู่เลยยังไม่มีอาการอุ่นขึ้นมาให้ติดมือเลยนะครับ มือนี่คือไม่รู้สึกเลยว่าอุ่น ถอดเคสเล่นด้วย ไม่ได้เปิดแอร์ด้วย เล่นในอุณหภูมิห้องปกติ ถือว่าการจัดการความร้อนในเกม พับ จี ดีครับ เล่นได้ลื่น smooth มาเกมที่สอง อาร์ วี แน่นอนครับ ลื่นๆอยู่แล้ว ปรับสุดเลย เล่นหนักๆ บวกหนักๆ ไม่มีปัญหา ความร้อนไม่รู้สึกโคตรดีเช่นเดียวกัน งั้นเล่นได้นานๆ สบายครับ ต่อมาเกมที่สาม เกมปราบเซียนเลยนะครับ Genshin Impact กินสเปคสูงมากๆ ฉะนั้นการปรับนั้นผมก็จะปรับประมาณกลางแล้วก็สูงตามในวิดีโอที่เห็นเลยเนาะ แล้วก็ปรับไปที่ หกสิบ เฟรมนะครับ เล่นนั้นถือว่าลื่นๆ อาจจะมีโหลดฉากบ้างนิดหน่อย แต่ไม่บ่อย แต่ไม่บ่อย สรุปเล่นได้สบายครับ ไม่มีปัญหา ไม่หงุดหงิด แต่ว่าความร้อนนั้นยังมีให้รู้สึกแบบอุ่นๆอยู่บ้าง ขึ้นมาชัดเจนกว่าเกมอื่นๆเนาะ เพราะว่ามันกินสเปคสูง หน่วยความจำก็ใช้เยอะด้วย อุณหภูมิถือว่าอุ่น ไม่ถึงกับร้อน ไม่ไม่ไม่แบบเล่นแล้วแบบ โอ้ยร้อนร้อนเนี้ย อุ่น จับได้สบาย แค่อุ่นนิดๆหน่อยๆ ถือว่า Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ เครื่องนี้ จัดการความร้อนได้โคตรดี อันนี้ผมขอชื่นชมเลยในตรงนี้ มาเรามาดูที่คะแนน AnTuTu กันบ้าง คะแนน AnTuTu ของตัวนี้นั้นทำได้ประมาณหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นคะแนน เยอะไหมเยอะมากๆ แต่ชิปเซ็ตปัจจุบันตัว gen ถัดมาเนี่ยไป สอง ล้านแล้ว แต่ ก็ยังแรงอยู่ไงกว่าชิปเซ็ตสมาร์ทโฟนระดับกลางจะขึ้นมาถึงนี่ ก็ใช้เวลาสักพักแต่ไอ้ Snapdragon เจ็ด Gen สอง ก็กำลังจะถึงแล้วนะล้านแล้วแต่ล้านเหมือนกันแล้ว มา เรามาดูจุดที่ผมชอบกับจุดที่ผมไม่ชอบกันสำหรับตัว Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ อย่างแรกที่ผมชอบเลยครับ ดีไซน์เล็ก พกพาง่าย ถือง่าย เนาะผมชอบ กล้องถือว่าทำได้โคตรดี สีสมจริงในช่วงเวลากลางวันนะครับลำโพงเพราะมากๆ จอนี่ดีงามมากสวยงาม การจัดการความร้อนทำได้ดี แบตเตอรี่โคตรอึดอ่านี่คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็การใช้งาน ยู ไอ นั้นเรียบลื่นใช้งานง่าย ลื่น smooth มากในการใช้งานอ่ะ ผมรู้สึกว่า โอ้โห ใช้งานแต่ละอย่างอ่ะ คือมันมันดู smooth ดู soft ไปหมดเลย แบบเนียนตา ใช้งานแล้วเนียนตา อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ผมชอบมันนะ เออ ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมชอบ วัสดุไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย อ่า ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายนะอันเนี้ยเรามาดูจุดที่ผมไม่ชอบกัน งานวิดีโอยังไม่ดีสมราคา ในเรื่องการกันสั่นนะ ยังไม่ดีสมราคา แล้วก็การอัดเสียงวิดีโอ เสียงจะดูอู้อี้อู้อี้หน่อยแบบ มันดูอู้อี้อู้อี้อะเวลาฟังอะอ่ะถ้าตามตามคลิปที่ให้ผมให้ดูเลยมันเสียงมันดูอู้อี้อู้อี้หน่อย หรืออาจจะแยกมิติเสียงแบบว่าถ่ายด้านหลังด้านหน้าแล้วเสียงดูอู้อี้ด้านหลังเสียงอาจจะชัดนี่เหรอ ผมลองให้ดูนะ ถ่ายวิดีโอนะ สวัสดีครับ นี่คือเสียงวิดีโอเนาะ ก็วันนี้ สวัสดีครับ นี่คือถ่ายผ่านหน้าเลย เป็นไงบ้าง เสียงเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ นี่คือเสียงวิดีโอเนาะ ก็วันนี้ สวัสดีครับ นี่คือถ่ายผ่านหน้าเลย เป็นไงบ้าง เสียงเป็นไงบ้าง ผมก็ยังถือว่ามันก็ยังติดอู้อี้อยู่ งานวิดีโอถือว่ากันสั่นยังไม่ค่อยดี เสียงแอบดูอู้อี้อู้อี้นิดนึง และต่อมาเลยก็คือการถ่ายภาพกลางคืนผิดพลาดเยอะ เออ อันนี้ถือว่าผิดพลาดที่ค่อนข้างจะเยอะเนาะ แต่ว่าก็จะมีบางภาพที่สวยแหละ แต่ผมรู้สึกว่าถ่ายสวยไม่สู้ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ใช้งานดูวิดีโอบางแอปหมุนให้ตลอด ไม่รู้เป็นอะไร มันหมุนให้ตลอดเลยนะ อันนี้ต้องรออัปเดตต่อไปว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อมาก็ไม่มีสแกนใบหน้าให้ ใช้สแกนนิ้วหรือกดรหัสเอาอย่างเดียวนะครับ และอย่างสุดท้าย ถ้าคนไม่ได้เล่นกล้องอ่ะ ใช้กล้องไม่เป็น จะใช้โหมดอื่นลำบากมาก อ่านคงอ่านค่าอะไรต่างๆอ่ะ ดูใช้งานกล้องค่อนข้างลำบาก แต่ถ้าคนที่เป็นสาย auto ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าคนอยากเล่นกล้องก็ฝึกกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ได้ แล้วเอาไปใช้กับกล้อง mirrorless ก็ได้ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้ คุณจะใช้งานได้แบบง่ายขึ้น รู้สึกเซียนขึ้น มาใช้นี้ก็จะสนุกขึ้น เพราะว่า ยู ไอ กล้อง การใช้งานการการปรับอะไรต่างๆ เหมือนกล้อง mirrorless เหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลย โหมดกล้องต่างๆอ่ะ ถ้าคนเล่นกล้องจะชอบ แต่ถ้าคนไม่เล่นกล้องอยากใช้โหมดอื่น คุณจะหงุดหงิดเนาะ เพราะมันใช้งานยาก แต่ถ้าสาย auto อย่างเดียวไม่มีปัญหาครับในข้อนี้ โดยรวมแล้วสำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ ผมชอบนะหลังจากใช้งานมา สอง สัปดาห์ ถ้ามีเงินก็อยากจะซื้อมาเก็บไว้พกพาง่าย ใช้งานง่าย และมีปุ่มชัตเตอร์ให้ด้วย นี่ผมก็ชอบนะ ผมลืมพูดสำหรับท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรสำหรับสมาร์ทโฟน Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ คุณชอบหรือไม่ชอบอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ และที่สำคัญสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า ให้อยู่นะ อันนี้ผมก็ชอบสำหรับคลิปนี้ AkeyGadget ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ